เราก็เทียบให้มันเหมือนกับผิวหลัก ตอนนี้ทำได้เท่านี้แล้ว แล้วผมคิดว่าเรียบร้อยมากกว่าเราเอาสีขาวหรือว่าสีดำมาปิด โอเค งั้นสืบเนื่องจากเรื่องเมื่อกี้ที่พี่ก้อยบอกก็คือเรื่องฝาปิดหัวน็อต ผมอยากให้ฝั่งผลิต ฝั่งคลังทุกงานเตรียมปิดขอบไปเผื่อประมาณ สาม เมตรก็ได้ เขาจะไปหนีบตัวหนีบทำฝาปิด แปด มิล ตัวเจาะรูฝาปิด พี่พี่พี่ก้อยเคยเห็นเนาะ
บางบางทีอย่างไอตัวแปดมิลอะเราเรามี แต่ตัวที่จะมีปัญหาที่ผมเห็นบ่อยๆกันนะมันคือตัวปิดเกือกม้ามันชอบมาสีไม่เหมือนกันสีเพี้ยนบ้างผมคิดว่าตัวนี้แหละที่จะมีปัญหาบ่อยๆมาสีไม่เหมือนตู้มาสีเพี้ยนกับตู้อย่างเงี้ยพี่
เออสีเพี้ยนจากตู้แต่ว่าสีเหมือนกับขอบไหม ตอนนี้เราทำได้มากสุดคือเหมือนกับตัวขอบครับ ซึ่งขอบเราก็เทียบให้มันเหมือนกับผิวหลัก ตอนนี้ทำได้เท่านี้ครับ แล้วผมคิดว่าเป็นงานที่เรียบร้อยมากกว่าเราเอาสีขาวหรือว่าสีดำมาปิด